สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รัก ตื่นเช้ามาแม่รัตน์ก็ทำอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตื่นตี 2:30ก็มาเตรียมหุงข้าวกลิวปลา นำเพื่อจะเตรียมไปส่งข้าวที่โรงพยาบาล จากนั้นก็ จะไป แม่รัตน์ก็จะไปวัดต่อ ไปวัดฟังธรรมต่อ พาทุกคนไปส่งข้าว ตี 4เท่าไหร่ละตี 4:46 <coughs> ชีวิตที่เร่งรีบของแม่รัตน์ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เกือบจะทุกคืนแม่รัตน์ก็จะช่วงตี 4กว่าก็จะอยู่บนท้องถนน ทำงานสู้กันไปเนาะ โอ้ยอากาศดีมากเลย สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ สวัสดีทุกคน แม่รัตน์ก็เพิ่งกลับจากวัดวันนี้วันพระขึ้น15 ค่ำไปฟังธรรมมา ฟังธรรมแล้วก็สบายใจ หิวก็เลยแวะกินของก่อนไปซื้อของมาไว้กินในรถนี่แหละ อันนี้จะเป็นทอดมัน อากาศร้อนมากเลย นี่จ้า ชิ้นใหญ่ๆ อร่อยอยู่เผ็ดนิดๆหวานๆ ส่งข้าวเสร็จก็ได้นอนอยู่แค่ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปวัดฟังธรรม อากาศมันร้อนก็เลยไม่อยากออกไปนั่งด้านนอก ตื่นเร็วก็จะหิวเร็ว ขอกินแบบนี้เลยนะคะ <laughs> น้ำจิ้มแบบซีฟู้ดไม่มี น้ำจิ้มมันหวานนี่แม่รัตน์ไม่ชอบ นี่ก็เป็นร้านขนมจีนที่มานั่งกินเมื่อวาน งั้นแม่รัตน์ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า